เปิดคลิปมานะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว DC Universe ครับทุกคนเลยนะครับ ก็ห่างหายจากการ Unbox ของเล่นมานานแล้วนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่เนี่ย ผมก็เลยจะเอาของที่ดองไว้ในปี 2023 มาแกะกล่องทั้งหมดที่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการปิดลาย McFarlane ของผมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเลิกเก็บ McFarlane Toy ละ เนื่องด้วยที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันไม่หยุดอะมันตัวเล็กแล้วมันไม่หยุดแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าการตั้งโชว์ของเราเนี่ยเราไม่ได้อยากจะเอาพวกแบบตัวเล็กๆ 6 นิ้วมาวางเรียงๆกันเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันรกบ้านละนะครับอยากจะเปลี่ยนมาแบบตั้งเป็นพวก statue หรือว่าพวกหุ่นรูปปั้นสวยๆแทน เพราะว่าในความคิดผมอะเราไม่ค่อยได้ไปขยับพวก action figure จัดท่าทางอยู่แล้วแหละเราก็อยากจะได้พวกหุ่นรูปปั้นที่มันสวยเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมพวกของที่ผมดองไว้นะฮะมันก็จะอยู่บนชั้นคือมันจะเป็นกล่องๆหลายๆกล่องเลยแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้นำมาแกะกล่องเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเอามาแกะกล่องทีละอันทีละอันแล้วก็มาทำเป็นคลิป Review นะแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจละเดี๋ยวมาแกะกล่องของที่ดองไว้ในปีนี้กันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยดูสิแบบว่ามันเยอะซะเหลือเกิน นี่คือของทั้งหมดนะฮะที่ผมได้มายังไม่ได้แกะสักทีนึง ในนี้เนี่ยนอกจากของที่ซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมีของฝากจากญี่ปุ่นของตา Joker Spike นะครับ Joker Hero Talk ให้มา เพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะฮะเราก็จะแกะของเขาชิ้นแรกเลย ก็จะเป็นงาน Prime One Studio นะครับผม โอ้งานดีนะ ก็เป็นของ Prime One นะครับวัสดุดีนะ งานแบบว่าเหมือนพรีเมียมฐานมาให้นะครับผมเป็นแม่เหล็กก็ขอบคุณสำหรับของฝากจากญี่ปุ่นนะฮะ ของคุณ Joker Spike นะฮะ ส่งมาให้ นี่จากของฝากแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นของที่ผมคิดว่า ในช่องนี้ก็คงไม่ได้อยากดูหรอกแต่ว่าผมจะแกะ <laughs> นั่นก็คือของจากอวตาร The Way of Water จริงๆมันจะสั่งมีอีกตัวหนึ่งเป็น Ikran ของเจคซัลลี่แต่ไปไปมาๆผมมองว่าทำไมเราต้องมีแบบว่านกหลายๆตัววะทำไมเราไม่เอานกแค่ตัวเดียว ก็เลยแบบว่าแบ่งปันให้กับน้องสแตมPower Ranger Talk Talk นะครับไปตัวหนึ่งโอเค นี่คือเจคซัลลี่นะครับผม รู้สึกว่ามันขยับได้เยอะดีนะ แล้วก็ขยับได้ง่ายกว่าด้วย ก็คือก็เป็นมาตรฐานปกติของแม็กฟาเลนนะฮะ แล้วก็ที่ขยับเพิ่มได้มีหางด้วย เพราะตัวนี้มีหาง แล้วก็เปิดมานี่แวบพระเตี่ยวนะพระเตี่ยวไม่มีอะไรสำหรับใครที่สงสัยนะฮะ ก็จะมีมือ2อันมาให้เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็จะมีดาบ มีดดาบของชาวโอมาติกายาแล้วก็ธนูของเขา เนติรีก็เหมือนกันคือก็จะเหมือนเจคเลยผมชอบอย่างหนึ่งนะคือใบหน้าของชาวนาวีอวตารมันแบบว่าหน้าเขาแบบว่าทำออกมาได้แบบค่อนข้างที่จะตรงกับในหนังพอสมควรนะฮะถ้าเป็นพวกแมทเทลอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าหลุดละหน้าเนอร์แล้วก็สรีระอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้ได้มากๆเลยนะเฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าซองเก็บดาบเนี่ยมันสามารถเอาดาบที่เขาแถมมาเสียบเข้าไปได้มันก็จะอันเล็กกระจึงหนึ่งแต่ว่าไปเสียบกับด้านหลังของเนติรีได้ทำมาได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะสำหรับตัวซองเก็บมีดชาวตัวฟ้า2ตัวผ่านไปนะฮะต่อไปก็จะเป็นนก Ikran ของเนติรีครับคืออันเนี้ยต้องบอกว่ากล่องมันใหญ่มากใหญ่ขนาดนี้เลยนะนี่มาแล้ว Ikran ของเรานะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีแท่นวางมาให้แล้วก็เสียบเข้าไปเพื่อให้มันบินนะแล้วก็ตัว Ikran เนี่ยหางเหิงพวกนี้ก็จะมีการ ต่อแยกออกมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะยัดกล่องไม่ได้เขาเลยเอาหางตรงนี้เนี่ยมันสามารถถอดออกได้แต่ว่ามันก็ล็อกเข้าไปอย่างแน่นหนานะครับปีกเนี่ยขยับได้ผมว่าน่าจะประมาณ2หรือ3ระดับแล้วก็จัดท่าทาง เป็นตัว X บินสวยงามโคตรสวยเลยผมชอบกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยตอนอยู่ในกล่องมันดูไม่ค่อยสวยนะ เรียบร้อยสำหรับอวตารของเราต่อไปก็จะเป็น Predator ก็เป็นงานของ NECA เป็นงานที่ผมว่าได้มาทีไรผมทิ้งกล่องไม่ลงจริงๆเลยของ NECA เนี่ยเพราะว่าสวยแล้วก็จะมีแบบฝาเปิดให้เห็นด้านในแล้วก็ art พวก key art ที่มันดูสวยงามนะฮะดูกล่องด้านหลังชวบ ของเล่นเยอะมากผมว่าถ้าเกิดผมแกะออกมาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานมากเลย แต่ผมให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวนี้เราจะไปสู่โหมดของ Spawn เราเอาตัวแรกก่อนก็คือฮอนตัวละครที่ทอดแม็กฟาเลนนะครับผู้สร้าง Spawn เนี่ยร่วมมือกับโรเบิร์ตเคิร์กแมนหรือว่าผู้สร้าง Walking Dead Invincible ในการร่วมกันสร้างตัวละครตัวละครหนึ่งขึ้นมาซึ่งตอนแรกอ่ะมันไม่ได้อยู่ในจักรวาล Spawn หรอกแต่ว่าพี่ทอดเขาได้ merge เอาตัวละครนี้ไปอยู่ในจักรวาล Spawn เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละฮะมาแล้วนะครับฮอนแกะออกมาเรียบร้อยสวยงามมาก detail ต่างๆเนี่ยดูดีเลยผมชอบหน้ามากเลยอะแบบว่าหน้าสวยแล้วก็พวกเอฟเฟกต์เนี่ยฮะพวกแขนแขนซ้ายแขนขวาเท้ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนกับปรสิตนิดนึงก็จะมีมือที่เป็นเหมือนปรสิตแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบมาวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้ได้แล้วก็เอฟเฟกต์อันนี้ผมว่าน่าจะไว้ที่ขามั้งแต่มันดูแล้วมันน่าจะไว้ที่ขานะฮอนเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่อารมณ์คล้ายๆกับเวนอมหน่อยแต่ว่าจะเป็นเวนอมทาง ทางผีสิงจิตวิญญาณ เนื้อหาเนี่ยก็จะคล้ายพวก Agent Venom นั่นแหละ สัญลักษณ์ที่เป็นเหมือน Spiral เนี่ยฮอนก็ใช้มาก่อนที่เนาใน Marvel ใช้อีกนะ แต่ว่าคนสร้างคนเดียวกันมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็เหมือนเหมือนกันได้ เราก็จะมาต่อกับ Medieval Spawn เป็น Spawn ในอดีต เป็น Spawn ในช่วงยุคอัศวินและของที่แถมมาให้เป็นค้อนยักษ์กับดาบยักษ์ พอเอาดาบกับค้อนมาใส่นี่แบบว่าเท่สุดๆไปเลย แต่ตัวละครนี้เนี่ยทางทอสเขาเคลียร์กับนิวเกแมนได้นะ เพราะอันนี้จริงๆนิวเกแมนเป็นคนสร้างตัวละครนี้ขึ้นมา แต่ว่านิวเกแมนก็บอกว่าเอาไปเถอะอันนี้ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็เลยยังคงอยู่เป็นสิทธิ์ตัวละครของทางพี่ทอสแม็กฟาเลนของเขานะครับ ต่อไปชิ้นใหญ่นะฮะ Spawn ในบัลลังก์น่าจะอยู่ใน comics ของ Spawn ในช่วงตอน Resurrection นะครับ ที่อัลซิมอนเนี่ย Spawn ต้นฉบับเนี่ย กลับมาเป็น Spawn อีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเค เรามี Spawn หนึ่งตัว throne บัลลังก์ของ Spawn ผ้าคลุมของ Spawn ที่จะเป็นแบบส่วนบ่าส่วนไหล่ หัวของบัลลังก์แล้วก็ให้ขาตั้งมาเพื่อไม่อยากจะให้นั่งบนบัลลังก์ซึ่งอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องเอาตัวผ้าคลุมนี้นะฮะเสียบหัวเข้าไปอย่างนี้ แต่เขาก็คิดมาดีนะ คือเราไม่อยากจะให้เขานั่งเนี่ยผ้าคลุมมันก็ทำมารองรับกับการยืนได้เหมือนกัน มันก็ดูเท่ๆเหมือนเป็นแนวแบบผ้าพันคอยาวๆหน่อย ก็คือว่าสรีระเนี่ยเขาก็แทบปรับมาให้มันเข้ากับบัลลังก์เลยนะ ก็คือแบบนั่งปุ๊บแน่นปั๊บ อ่ะโอเค แล้วต่อมา 2 ชิ้นสุดท้าย เริ่มจากอันนี้ก่อน ผมว่าสวยกว่าแบทแมนคีตันที่ผมได้มาอีกนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า detail ของชุดเนี่ย มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มันไม่ต้องเน้นความเป็นมนุษย์ที่สมจริงเท่าไหร่นัก สิ่งที่ได้มาก็คือนี่ฐานตั้ง Black Trident ที่สามารถถอดออกมาเป็น 2 ส่วนนี้ แต่ว่าติอย่างหนึ่งคือวัสดุที่เขาใช้เนี่ย มันไม่แข็งเลยฮะ มันอ่อนมากเลย แล้วก็พอเราวางนานๆไปอ่ะ น้ำหนักพอมันโดนถ่วง มันก็จะแบบว่างองอนิดนึง ก็มีประมาณนี้แค่นี้เอง ต่อมาคือ The Batman Mafex ตัวนี้คือก็สั่งมานานเหมือนกัน ตั้งแต่ช่วง The Batman เข้าเลย แต่ว่าของเพิ่งออก ไม่เคยเล่นงานนี้เหมือนกันนะ Mafex ราคาแรงพอใช้ได้ โอ้โหของเล่นก็แถมเยอะมาดีเหมือนกันนะเนี่ย ขาตั้งมีมาให้ 4 อันนะครับ เอาไว้แบบว่าจัดท่าจัดทางตั้งโชว์ มือให้หลายแบบมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 มือ มี grapple gun 2 grapple gun ฉมวก grapple gun หัวให้มา 3 หัวเลยนะฮะ รวมกับนี่เป็น 4 มีหน้ากาก แถมออกมาให้ถือหน้ากากมั้ง แล้วก็ detail อ่ะแน่นอนว่าดีกว่าแม็กฟาเลนที่ราคามันถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ลองเอาไปเล่นก่อนนะ แต่ว่าจะขอแกะกล่องประมาณนี้แล้วกันนะผ้าคลุมนี่คือกางได้นะ เพราะมันมีลวดดัดด้านใน นี่แค่แบบว่า simple simple นะ แต่ว่ารายละเอียดพวก อุปกรณ์พวกนี้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวต้องไปขอใช้เวลาในการศึกษามันหน่อยเล่นกับมันหน่อย แต่ว่าก็ happy ดีนะ เอาละฮะ นี่ก็จะเป็นของเล่นของสะสมนะครับ ในปี 2023 ที่ได้มาแล้วก็ยังไม่ได้แกะ เพิ่งมาเอามาแกะในวันแรกของปี 2024 นะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ยังสนับสนุนช่อง DC Universe Club อยู่นะครับ แล้วก็สนับสนุนผมในนามของโจกูโจนะครับในช่องทางอื่นๆต่างๆ ทั้งรายการ Pop Culture Major Group ทั้งรายการบู๊หรือไม่ใน Netflix Thailand นะครับ แล้วก็ในเพจ DC Universe Club นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีในปี 2024 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมยังไงวันนี้ผมคุณโจกูโจลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าของปี 2024 นี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ